เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายวิทยาภูโยสาร ปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธาน เปิดการประชุมชี้แจงกฎกระทรวง ให้ใช้บังคับผังเมืองรวม เมืองกาฬสินธุ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยนายพานุเดชเจริญพันธุวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักการช่าง ได้กล่าวรายงาน ถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน และได้รับเกียรติจาก นายวินัย ภูมิพิทักษ์กุลโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นำวิทยากรมาให้ความรู้และตอบข้อซักถาม โดยนายมานิชชัยศิวามงคล และนายนพสิทธิ์กุลเจริญวิรัตน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ เมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่เทศบาล นำคณะวิทยากร ประจำฐานเรียนรู้ หก แห่ง ตามโครงการประเมิน และวิเคราะห์ ศักยภาพ การเป็นต้นแบบ และแหล่งเรียนรู้ ระดับประเทศ และอาเซียน จากกรมส่งเสริม คุณภาพสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ สำรวจแหล่งเรียนรู้ หก แห่งคือ สถานพยาบาลสัตว์เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ กองทุนจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม โรงบำบัดน้ำเสีย สวนสาธารณะแก่งดอนกลาง ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการ และโรงกำจัดขยะมูลฝอย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนการงาน คณะครู และพนักงานสังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เข้าร่วมวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายชัยธวัฒน์เนียมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีนำทุกภาคส่วน วางพานพุ่ม ถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พร้อมอ่านประกาศ ถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติเบื้องหน้า พระบรมสาธิสลักษณ์ เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที พร้อมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ดอกเตอร์สิรินันท์หล่อตระกูล รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานในการเปิดโครงการ วัยใสเข้าใจชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับเด็กและเยาวชน ได้รู้เท่าทัน การเปลี่ยนแปลงในสังคมยุคปัจจุบัน เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้มีแนวทางการปฏิบัติตัวในการดำเนินชีวิตที่เหมาะสม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นายชัยธวัฒน์เนียมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นางนงนิดเนียมสิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการ คณะครูในสังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ตลอดจนพ่อค้าประชาชน ได้ร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวง อนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์ และหอเจ้าบ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เพื่อความเป็นสิริมงคล ในการจัดงานมหกรรมโปงลางแพรวากาฬสินธุ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการรำบวงสรวงดวงวิญญาณพระยาชัยสุนทร ด้วยนางรำทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน และการถวายตัวเป็นลูกหลานเจ้าเมืองคนแรก พระยาชัยสุนทรจังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายโคสิทธิ์ธีรกุล ประธานสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ได้ประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์สมัยสามัญสมัยที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม ได้ตอบกระทู้ ถาม เสนอยติต่อสัญญา เช่าอาคารพาณิชย์ ซึ่งสภาเทศบาลมีมติเห็นชอบตามที่เสนอ และรายงานผลการปฏิบัติงานตามนโยบาย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อสภาและสภาเทศบาล ได้กำหนดสมัยประชุมสภาเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามระเบียบกฎหมาย เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายรณยุทธหอมหวน รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนการงาน คณะครูพนักงาน สังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร บิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน ได้ถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มดอกไม้ จุดธูปเทียน เครื่องทองน้อย อ่านประกาศ ถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อเทิดพระเกียรติที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อปวงชนชาวไทย และทรงพระปรีชาสามารถด้านการช่าง รวมทั้งทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาฝีมือแรงงานของช่างไทย ให้มีความสามารถเป็นมาตรฐาน เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ดอกเตอร์ศิรินันท์หล่อตระกูล รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานในการเปิดโครงการศักยภาพสตรี และครอบครัวในชุมชน ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งกองสวัสดิการสังคมจัดขึ้น เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ด้านจิตใจแก่สตรีและครอบครัว เพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งด้านจิตใจ ที่มีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมและครอบครัว พร้อมทั้งเป็นการส่งเสริม การมีส่วนร่วม รับผิดชอบ มีจิตสำนึกในบทบาทหน้าที่ของตนเองและครอบครัว โดยมีนายรณยุทธหอมหวน รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เป็นผู้กล่าวรายงาน และได้รับเกียรติจากนายอาทิตย์ชัย โรมพันธ์ ครูนกเอี้ยง เป็นวิทยากรการอบรมในครั้งนี้ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการ วัดใต้โพค้ำ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนการงาน และนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ ได้ให้การต้อนรับ นายแพทย์ศักดิ์ชัย กาญจนวัฒนา เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พร้อมด้วยคณะ ซึ่งได้ลงพื้นที่เยี่ยมชม ในการดำเนินงานการบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง โดยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ให้ความสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพ ผู้สูงอายุทุกกลุ่ม เลยนำเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ มาประยุกต์ใช้เพื่อผู้สูงอายุมีสุขภาพดี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หอประชุมธรรมาภิบาล เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานเปิดโครงการ เฝ้าระวังป้องกัน การควบคุมโรคติดต่อ เชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ซึ่งคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จัดขึ้น เพื่อให้ความรู้และป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พร้อมทั้งมีการสอนทำหน้ากากอนามัยจากผ้าและสอนทำเจลล้างมือแอลกอฮอล์ โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล แกนนำชุมชน บุคลากรทางการศึกษา ในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เข้าร่วม เฝ้าระวังป้องกัน และได้รับเกียรติจากนายวิทยาภูโยสาร ปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุและคนพิการวัดใต้โพค้ำ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนการงาน เจ้าหน้าที่สังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมโครงการ อสม.เคาะประตูบ้าน ต้านโควิด สิบเก้า เพื่อดำเนินการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไม่ให้มีการแพร่ระบาดในชุมชน โดยมีนายชัยธวัฒน์เนียมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดโครงการ และได้นำ อสม หัวหน้าส่วนการงานต่างๆ เดินเคาะประตูบ้าน สร้างความรับรู้ เน้นการกินร้อนช้อนกลางล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย และออกกำลังกาย โดยมีการคัดกรองเบื้องต้น พร้อมแสดงสัญลักษณ์ว่าผ่านการคัดกรองแล้ว แต่หากมีอาการสงสัยหรือเสี่ยงให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทันที เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ดร.ศิรินันท์ หล่อตระกูล รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมเยาวชนมัคคุเทศก์สำนึกรักบ้านเกิด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ผ่านการฝึกอบรมเยาวชนมัคคุเทศก์สำนึกรักบ้านเกิด เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ทั้งในห้องเรียนและสังคมนอกห้องเรียน เข้าใจในรากฐาน ภูมิปัญญาท้องถิ่น แต่ละชุมชน โดยมีนายพงษ์พิมลคำลอย ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์ช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายรณยุทธหอมหวน รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ได้ให้การต้อนรับ นายณัฐวุฒิธรรมราช อัยการจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำสำนักอัยการสูงสุด สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ และช่วยเหลือทางกฎหมาย และบังคับคดีจังหวัดกาฬสินธุ์ ในโอกาสเข้าเยี่ยม ศูนย์บริการทางกฎหมาย เพื่อให้ทราบถึงอุปสรรคปัญหาในการให้บริการ ซึ่งในการจัดตั้งศูนย์ดังกล่าว สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน ได้จัดตั้งร่วมกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เพื่อให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชน ส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นิติกรหรือเจ้าหน้าที่องค์กรให้เผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย สิทธิมนุษยชน และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกา ณ บริเวณถนนผ้าขาว รอบวัดกลางพระอารามหลวง เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากรและภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรม ฟื้นทุนทางวัฒนธรรม ชุมชนย่านเมืองเก่า พื้นที่ชุมชนเมืองเก่า บริเวณวัดกลางพระอารามหลวง ซึ่งกำหนดให้จัดกิจกรรมขึ้นทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ เริ่มวันจันทร์ที่ สิบหก มีนาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จำหน่ายสินค้าอาหารพื้นบ้านพืชผักผลไม้ ขนมต่างๆ อาหารร่วมสมัย เสื้อผ้าเครื่องประดับ เครื่องนุ่มห่ม หัตถกรรมชุมชน โอท็อป เครื่องจักสานต่างๆ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ตลาดโต้รุ่งเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมทำความสะอาดพื้นที่บริเวณโต้รุ่ง ด้วยการนำน้ำยาฆ่าเชื้อโรค เช็ดพื้นผิว โต๊ะ เก้าอี้ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคปอดอักเสบไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ โควิด สิบเก้า ซึ่งเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จะดำเนินการล้างตลาดอื่นๆต่อไป เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ร่วมกับงานคุ้มครองผู้บริโภค โดยเภสัชกรโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเฝ้าระวัง ป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ตามห้างสรรพสินค้าในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ อาทิ กาฬสินธุ์พลาซ่าสาขาสอง บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ สาขากาฬสินธุ์ แมคโคร สาขากาฬสินธุ์ และเทสโก้โลตัสสาขากาฬสินธุ์ ซึ่งห้างร้านปลีก ศูนย์การค้านับเป็นพื้นที่สาธารณะขนาดใหญ่ที่มีผู้คนหมุนเวียนเข้าออกแต่ละวันเป็นจำนวนมาก และผู้ประกอบการได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างดี เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า คู่ค้า และนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการ และช่วงบ่ายของวัน เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้ตรวจร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น ในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ทุกสาขาตามมาตรการเฝ้าระวัง ป้องกันเชื้อโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนื่องจาก เซเว่นอีเลฟเว่น เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงเป็นสถานที่ปิด อากาศเย็นตลอดเวลา และมีผู้คนเข้ามาใช้บริการตลอดทั้งวัน จึงอาจเป็นจุดเสี่ยงได้ แต่ทางบริษัท ซี พี โอ จำกัด เจ้าของร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น ก็ได้ให้ความร่วมมือกับมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยการทำความสะอาดทุก สาม ชั่วโมง ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรค และทำความสะอาดในพื้นที่ภายในร้านที่มีการสัมผัสบ่อยๆ เช่นเคาน์เตอร์แคชเชียร์ เครื่อง พี โอ เอส จุดบริการเครื่องดื่ม อาหารอุ่นร้อน รวมไปถึงอุปกรณ์ใส่อาหาร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ร่วมกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้ประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ในการป้องกันการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ห้างกาฬสินธุ์พลาซ่า ห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขากาฬสินธุ์ ห้างแมคโครสาขากาฬสินธุ์ เพื่อให้ความรู้กับประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ในการป้องกันการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และขอความร่วมมือห้างสรรพสินค้า คัดกรองประชาชนที่เข้ามาใช้บริการในห้างสรรพสินค้า รวมทั้งขอความร่วมมือประชาชนที่เดินทางมาใช้บริการห้างสรรพสินค้า โดยเน้นให้ประชาชนตระหนักในการป้องกันตัวเองเช่น การกินร้อน ล้างมือ ช้อนฉัน อยู่ห่างกัน สอง เมตร เมื่อเดินทางไปในแหล่งชุมชน ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายจารึกเหล่าประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในการนำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ในครั้งนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ตลาดทุ่งนาทอง นายจรวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ได้ร่วมกิจกรรมรณรงค์สร้างความรู้แก่ประชาชน รณรงค์สวมหน้ากากอนามัย ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ทำความสะอาดพื้นที่ เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพั พันสิบเก้า โดยมีนายชัยธวัฒน์ เนียมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานนำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ในครั้งนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ได้ร่วมกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้กับประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ในการป้องกันการระบาดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ตลาดโต้รุ่งเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และตลาดร่วมใจการเกษตร โดยมีนายชัยธวัฒน์ เนียมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานนำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้ความรู้แก่ประชาชนในการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์เครื่องจักร สำนักงานสาธารณสุขเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ ได้ลงพื้นที่มอบผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดมือ เจลแอลกอฮอล์ ขนาด สามสิบ กรัม แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทำความสะอาด สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เพื่อไว้ใช้ล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังทำความสะอาด เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จะมีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ทุกคนพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือติดตัวในการทำความสะอาดก่อนและหลังที่จะทำงาน